สับลงมาตรงเกียร์ถอยเลย ก็คือขึ้น 5ขึ้น5แล้วก็ลง6เลยครับ
พี่เขาบอก
เกียร์ถอยต้องยกแล้วคีบไปข้างเกียร์หนึ่ง ต้องยกเลยนะ
ยกทำไมยกไม่คีบไปนั่นดิ
คีบ คีบ คีบแล้วไปข้างเกียร์หนึ่ง
อ่านั่นแหละ
พอเข้าเกียร์ถอยปุ๊บมันจะดังตืด แต่ก็คือ ต้องมี6เกียร์เข้า5แล้ว6ไม่งั้นเดี๋ยวรอบเครื่องมันสูง ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมฮะหรั่งครับป้ายแดงแต่งซิ่ง ทางช่อง Channel YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกช่องทางก็คือทางแฟนเพจ Facebook อัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะกับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับคันที่ จะนำเสนอวันนี้ฮะก็คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ผมยังไม่เคยขายเหมือนกันก็จะเป็นคันแรกที่ผมเพิ่งขายนะครับคันนี้ก็คือรุ่น Spark นะครับ 3.0S นะครับสีบรอนซ์เงินคันนี้ก็จริงๆก็คือลูกค้าซื้อรถคันนี้ก็คือ โดยอาชีพของลูกค้าก็คือ ทำอาชีพก็คือขับรถคอกอยู่แล้วนะฮะก็คือขนส่งสินค้าวิ่งต่างจังหวัดวิ่งยาวๆครับก็คือใช้ ISUZU อยู่แล้วก็มาซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับเอาไว้ ต่อยอดธุรกิจของลูกค้านะฮะเคสนี้ก็คือลูกค้าดาว 15% ครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 49,000 บาทเท่านั้นนะฮะค่างวดก็ รายละเอียดที่ผมแปะไว้ด้านล่างของคลิปนะฮะค่างวดของลูกค้าท่านนี้ ก็คือลูกค้าอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะจริงๆลูกค้าคันนี้ เข้ามาทำเรื่องจองที่ในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะฮะที่เมืองทองปลายปีที่แล้วพอดีผมเข้าไปในงานลูกค้าเดินเข้ามาพอดีก็ อยากได้รถตอนเดียวแต่ในงานไม่มีโชว์ฮะก็เลย present ให้ลูกค้าว่ารถตอนเดียวมีแบบเงื่อนไขโปรโมชั่นแบบนี้ด้วยนะลูกค้าเห็นแล้วก็โอเคทำเรื่องจองเข้ามาแล้วก็จัดผ่านตามโปรโมชั่นที่คุยกันก็ 49,000 บาทเท่านั้นนะฮะเคสนี้ ลูกค้าอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะก็ไฟแนนซ์ เคสนี้ก็คือ ผมให้ไฟแนนซ์ที่กรุงเทพโทรหาลูกค้าแล้วก็นัดเซ็นกันได้เลยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าเดินทางมารับรถคันนี้นะฮะเป็นรถที่ลูกค้าบอกว่า ขอแต่งก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปใส่คอกแล้วก็ไปวิ่งรับงานนะฮะเพราะว่ารถสไตล์อย่างนี้ก็คือต้องเครื่อง 3,000 เท่านั้นนะครับ รถคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 597,000 บาทนะครับเครื่อง 3,000 Spark สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันนะฮะว่าการตกแต่งรถคันนี้แบบไหนบ้างนะครับแล้วก็อาชีพขับรถคอกก็ออกรถได้ง่ายๆเหมือนลูกค้าท่านนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะ ต้องการเป็นเจ้าของรถ ใหม่ป้ายแดงนะครับรถตอนเดียวรถแคป4ประตูเตี้ยยกสูงหรือว่ากระทั่งของรถ MU-X ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวไปชมกันก่อนนะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็ไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนี้ครับ ไปได้เลยครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ รุ่น SPARK 3.0 คันนี้นี่ฮะ คันนี้ก็คือรถกระบะตอนเดียวนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ 190 แรงม้า สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 597,000 บาทนะครับ คันนี้ก็คือลูกค้า เคสนี้ก็คืออยู่แถวจังหวัดเพชรบุรีนะครับทำอาชีพก็คือขับรถ คอกนะครับ รถส่งของนะฮะ คันนี้ก็คือซื้อไปก็คือจะเอาไปใส่คอกนะครับ แต่ ขอเน้นสวยก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเอาไปใส่คอกแล้วก็ล้อชุดนี้ ลูกค้าบอกว่าจะเอาไปถอดแล้วก็เก็บเป็น ล้อสแปร์นะครับ สำหรับคันนี้การตกแต่งนะฮะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะครับคันนี้ก็คือลูกค้าขอมานะครับ บอกว่า เพิ่มไฟตัดหมอกนะครับ เพราะ ต้องได้ใช้ในการขับรถนะฮะอันนี้ก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับพร้อมการรับประกันนะครับ นี่คือไฟตัดหมอกหน้า ส่วนล้อคันนี้ก็คือลูกค้าเลือกล้องานของ RE 30นะครับ คันนี้ก็คือใส่ซีรีส์235 45 18นะครับ แล้วก็กดหน้าลงมา2นิ้วนี่ฮะ ส่วนด้านท้ายก็ ซีรีส์265 40นะครับ แล้วก็กดหลังลงมา3นิ้วนะครับ หน้า2หลัง3นะอันนี้คือสเต็ปของรถคันนี้ จริงๆเครื่อง 3,000 ก็เป็นเครื่องที่แรงอยู่แล้วนะฮะเหมาะแก่การบรรทุกเหมาะแก่การใช้งานนะครับ ส่วนด้านท้ายทุกอย่างเดิมหมดนะครับคันนี้มีกระบะ liner นะครับก็คือช่วงยาวนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็คือลูกค้าจับผ่านที่โปรโมชั่นดาว 15% นะครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 49,000 บาทเท่านั้นนะฮะคันนี้ อันนี้ก็คือด้านในครับของรถคันนี้ รุ่น Spark นะครับ นี่ฮะ 3.0S ก็จะเหมือนรุ่น Cab S นะครับ หน้าจอก็คือเป็นดินเดียวนะครับ ไม่มีที่ ทัชสกรีนนะครับ ก็คือเล่นซีดี เล่นเทปคาสเซ็ตได้นะครับนี่ฮะ เบาะก็เป็นเบาะหนัง สังเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นเบาะแยกนะครับ แยกระหว่างคนนั่งข้างแล้วก็ คนขับนะฮะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถ ให้ชมอีกทีนะฮะกับเคสนี้นะครับ ทำอาชีพขับรถคอกอยู่แล้วนะฮะอยากได้รถ ไว้ ทำมาหากินนะครับ แล้วก็ไปต่อยอด เพราะว่ารถใหม่ป้ายแดงลูกค้าบอกว่าสบายใจครับขับ ขึ้นเหนือล่องใต้แล้วก็คือไม่กังวลเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับ ก็คือสามารถเข้าสู่บริการ ได้ทั่วประเทศของ ISUZU นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามนะเดี๋ยวลูกค้ากำลังเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
อ่ะยัง
ยังใช่ไหม
เราใส่ข้อก่อนใส่ข้อไม่
อันนี้มันจะปิวเปล่า
ไม่ปิวไม่ปิว
ตีเล็กอะ
โหไม่มีปิวครับ
อ๋อเหล็กนึกว่าพลาสติก
น้ำมันก็เติมได้เลยนะครับ B10 B20 ดีเซลเติมได้หมดเลย นะครับเพราะตอนนี้มันรองรับ ไบโอดีเซลหมดเลย เติมได้หมดเลยนะครับ
อืม
น่าจะเหมือนกันมั้ง option
เติม B10 อยู่ทางโน้น
อันนั้นคือ6เกียร์ใช่ไหม
ห้าครับ
อันนี้6นะ6ก็คือลงมา6เลยนะ5แล้วลง6ตรงเกียร์ถอย งงไหม
สงสัยจะขับได้ห้าเกียร์ เกียร์ถอยยกไอ้นี้ขึ้นนะยก
เกียร์ถอยยก ถ้าเกียร์6ก็คือ สับลงมาตรงเกียร์ถอยเลย
เกียร์หกอันนี้เกียร์ถอย
ก็คือขึ้น 5
ให้พี่เขาบอกเลย
ขึ้น5แล้วก็ลง6เลยครับ
เกียร์ถอยมาอยู่ฝั่งนี้
เกียร์ถอยต้องยกแล้วคีบไปข้างเกียร์1ต้องยกด้วยนะ
ยกไม่ยกไม่คีบไอ้นั่นดิ
คีบคีบคีบ คีบคีบ
อ่า
คีบแล้วไปข้างเกียร์1
อ่านั่นแหละ
พอเข้าเกียร์ถอยปุ๊บมันจะดังตืด แต่ก็คือ ต้องมี6เกียร์เข้า5แล้ว6แม้นอย่ารอบเครื่องมันสูง
อ๋อ
งงไหม
ขับ ห้าเกียร์ก็พอมากเลยไม่ใช่
มันต้องใช้6
ต้องใช้อ่ะ
ไหนมันมี6เกียร์คือมันต้องการทดรอบให้มันต่ำ ถ้าคุณไม่เข้าอ่ะมันจะ
มันก็เร่งรอบอยู่
รอบมันจะค้างสูง
ยังไงก็ต้องใส่หก
เขาให้6ก็ใช้6 จะ <laughs> ไม่ใช้อ่ะ
เดี๋ยวสตาร์ท เพื่อนบอกเลย ที่แม่แรงอยู่ตรงไหนครับแม่แรง
แม่แรงจะอยู่ฝั่ง
เอาฝั่งนู้นใช่ไหม
เบาะฝั่งนู้นครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ